เที่ยงตรงนะครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับจุดนัดพบของประชาชนที่เดือดร้อนอยากจะได้เงินเยียวยา 5,000 แต่เข้าไม่ถึงระบบก็ไปรวมตัวกันที่ประตู 4 กระทรวงการคลังนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดของเขาเขาจะเปิดโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนอีกทีก็คือวันที่ 5 หรือว่าวันอังคารนะครับเมื่อวานนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำเรื่องนี้บอกว่าเนื่องจากมันติดวันหยุดราชการจึงต้องปิดรับเรื่องเปิดอีกที 5 พฤษภาคม ประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาจะเป็นกลุ่มที่ไม่เข้าใจเรื่องเทคนิคหรือไม่เข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตบางคนใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นก็มาที่นี่มาได้แต่ขอให้มาวันที่ 5 ทีนี้เนี่ยกำหนดการของการโอนเงิน ทั้งหมดจะได้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ย 11 ล้านคนที่เหลือคุณธนกรบอกว่ายืนยัน 8 พฤษภาคมระลอกแรกจะได้ครบทุกคน
ค่ะ
อันนี้คุณธนกรยืนยันนอกจากนี้คนที่ชวดเงินเยียวยา 5,000 บาทคือไม่ได้ในรอบนี้คุณธนกรก็ระบุด้วยว่ายังไม่ต้องเสียใจเพราะก็จะเป็นไปตามที่เราเคยนำเสนอก่อนหน้ากระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะไปเก็บตกกับกลุ่มคนพิการคนไร้บ้านคนชายขอบซึ่งเดี๋ยวรอครม.เคาะอีกที
อืม
ว่าจะจ่ายเงินเยียวยากันอย่างไรอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับที่ออกมาทีนี้มันมีมุมข้อเสนอแนะฮะ อย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าอ้าวจัดโต๊ะสักทีอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องร้องเรียนแต่ไหนๆจัดทั้งทีแล้ว หยุดทำไมเนี่ยวันหยุด คือมีวันหยุดวันช่วงนี้มันเป็นวันหยุดราชการก็จริงแต่ประชาชนเขายังเดือดร้อนน่าจะจัดต่อเนื่องไปเลยไม่เว้นวันหยุดและที่สำคัญขยายไปตามต่างจังหวัดด้วยก็จะดีไปตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนเพราะต่างจังหวัด
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่กว่าที่ไม่สามารถเข้าถึงได้
อืม
นี่ฮะ